สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดธุรกิจแหม่มคัทลียาและสามีสงกรานต์กระจ่างเนตรแม้โดนศาลสั่งล้มละลายล่าสุดทำเอาไม่ทันได้ตั้งตัวเมื่อทางด้านเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้ออกมาเผยแพร่ประกาศให้นายสงกรานต์กระจ่างเนตรนักธุรกิจชื่อดังสามีของแหม่มคัทลียาเป็นบุคคลล้มละลายพร้อมกับบริษัท Charter House Development จำกัดล้มละลายนับตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกสี่ โดยธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนได้ยื่นฟ้องต่อศาลล้มละลายกลางซึ่งวันนี้เราจะพาไปเปิดธุรกิจของครอบครัวแหม่มคัทลียานั้นซึ่งเป็นรีสอร์ทหรูอย่างเซเว่นซีรีสอร์ทตั้งอยู่บนเกาะกระดานจังหวัดตรังชายหาดอยู่ฝั่งตะวันออกทอดยาวตั้งแต่เหนือสุดจนถึงใต้สุดของเกาะซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นที่พักที่สงบมากๆมีห้องพักมากกว่า สามสิบ ห้องอีกทั้งทางด้านของแหม่มคัทลียาและครอบครัวยังไปพักผ่อนบ่อยจนเรียกได้ว่าเป็นบ้านหลังที่สองเลยก็ว่าได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ